สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็น step ที่ สี่ หลังจากที่เราได้ศึกษา step ที่ หนึ่ง สอง สาม มาละ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเป็นการทบทวนทั้ง สาม step โดยจะอยู่ใน step ที่ สี่ นี้ step ที่ สี่ ก็จะเริ่มที่ step ที่ สาม ก็คือว่าในเครื่องของเรานั้นนะครับ เราจะต้องมีชื่อวิชา ผมทำชื่อกลุ่มไว้ทำชื่อกลุ่มไว้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ อันนี้ตาม step ที่ สาม นะ แล้วในแต่ละกลุ่มก็จะมีชื่อวิชา แล้วในแต่ละวิชาก็จะมี คิว อาร์ code เพื่อเก็บ คิว อาร์ code ทั้งก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียน อ่าแล้วในหน้านี้ก็จะมีต้นฉบับ ต้นฉบับก็คือตัวนี้ ต้นฉบับก็คือตัวที่เราทำชื่อวิชารหัสวิชาผู้แต่งสำนักพิมพ์อะไรเรียบร้อยแล้วนะพร้อมทั้งคำอธิบายในแต่ละส่วนนะครับ จะมีทั้งรหัสผ่านค่าใส่หน้าชื่อเนี่ยจะมีทั้งนี้ที่เราทำ copy เสร็จเรียบร้อย ส่วนฟอร์มรหัสผ่านก็เช่นเดียวกันก็มีอยู่แล้ว ฟอร์มรหัสผ่านตามที่เราทำในนะตามทำตามใน step ที่ สาม ก็จะมีหมดนะก็จะมีก่อนเรียนใช่ไหมชื่อวิชารหัสวิชา มีก่อนเรียนรหัสอะไรนะครับ แล้วก็หลังเรียนก็พร้อมหมดละ พอพร้อมหมดแบบนี้เราก็จะเริ่มเข้าได้ ส่วนตัวนี้จะเป็นเนื้อหานะเนื้อหาหน่วยที่เท่าไหร่นะในสารบัญก็หน่วยที่เท่าไหร่หน่วยชื่ออะไรหน่วยที่หนึ่งเรื่องอะไร แล้วก็จะมีแบบทดสอบทั้งก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียนนะอ่าโอเค ในเมื่อพร้อมหมดเรียบร้อยเราก็เข้าไปสู่ Google เพื่อทำข้อสอบเพื่อทำแบบทดสอบออนไลน์ เราทำ Google เสร็จแล้วให้มาคลิกที่ลงชื่อเข้าสู่ระบบ พอคลิกลงชื่อเข้าสู่ระบบ ขั้นตอนต่อไปเราก็ไปเลือก Gmail ของเรานะเลือก Gmail ของเราในที่นี้ผมเลือกอันนี้พอเราคลิกเข้า Gmail ของเราที่เราได้ทำไว้แล้วเนาะก็รอสักครู่ ก็จะเป็นการกรอกรหัส พอกรอกเสร็จเรียบร้อยคลิกถัดไปเดี๋ยวนี้ Google Drive ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเดี๋ยวดูนะครับ พอเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อย ก็จะมีตัวนี้ตัวที่ชื่อว่าแอป Google ตัวนี้โชว์มาให้ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์ของเราว่าเราตอนนี้เราใช้เมลอะไรอยู่นะครับ ถ้าถูกต้องแล้วก็มาคลิกที่แอป Google แล้วไปคลิกที่ Drive พอคลิกที่ Drive เสร็จก็จะมาสู่พื้นที่ว่างตอนนี้เรายังไม่มีอะไรเลยนะ เราก็จะไปสร้างโฟลเดอร์ของเราก่อน ให้เราคลิกที่ใหม่ แล้วก็คลิกที่โฟลเดอร์ก็ได้ หรือ ให้เราคลิกเมาส์ข้างขวา คลิกโฟลเดอร์ใหม่ก็ได้ อ่า เราจะตั้งชื่อโฟลเดอร์ของเราเป็นชื่อวิชา ลำดับที่หนึ่ง วิชาเพศ วิถี ศึกษา อ่า คลิกสร้าง อ่า ก็จะได้โฟลเดอร์นี้มา เราก็ดับเบิลคลิกโฟลเดอร์เข้าไป สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาอีกนะ โฟลเดอร์ใหม่นี่ก็คลิกคำว่าก่อนเรียน แล้วก็คลิกโฟลเดอร์สร้างใหม่อีกโฟลเดอร์หนึ่ง ก็เป็นอะไร หลังเรียน อ่า ก็จะได้สองโฟลเดอร์ละ ทีนี้เราจะเข้าทำแบบทดสอบก่อนเรียนในหน่วยที่หนึ่งก่อนเนาะ เราก็คลิกเข้าไปในก่อนเรียน นะครับ นะจะสังเกตในได้วิชาวิชานี้ก่อนเรียน นะเราก็ไปคลิกขวาไปคลิกที่ Google Form เราจะเราจะสร้างฟอร์มแบบทดสอบออนไลน์ละ <coughs> ให้เราคลิกที่ Google Form ใน Google Form เดี๋ยวเราจะทำออกเป็นสามส่วนด้วยกันนะ จุดประสงค์อันนี้ก็คือเหมือนกับ step ที่หนึ่งละ ก็คือเราจะสร้างฟอร์ม นะสร้าง คิว อาร์ Code อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ step ที่หนึ่งเลยนะ <coughs> อ่าคลิกเข้าไปแล้วเราก็พิมพ์อะไรครับ หน่วย ที่หนึ่ง แบบทดสอบ ก่อนเรียนอ่าแบบทดสอบก่อนเรียน เอาชื่อหน่วยอะไรแล้วก็ไปเปิดดู นะครับ ชื่อหน่วยที่หนึ่งก็คือ พัฒนาการและการปรับตัวในวัยรุ่น พัฒนาการและการปรับตัวใน วัยรุ่นอ่าเสร็จละ พอเสร็จเรียบร้อย ชื่อหน่วยเสร็จแล้วเรียบร้อยเราต้องเอาชื่อหน่วยขึ้นก่อนนะเพราะเดี๋ยวเวลาเรียงลำดับไฟล์เราจะได้มองดูง่าย พอเสร็จแล้วให้เรามาคลิกที่ฟอร์มไม่มีชื่อ <coughs> นะก็จะปรากฏชื่อ ฟอร์มของเรา ตรงกันอ่า ต่อไป พอเราตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยให้เรามาคลิกตั้งค่าก่อน คลิกที่ทำเป็นแบบทดสอบ คำตอบที่ผิดไม่แสดงคำตอบที่ถูกต้องก็ไม่แสดงให้คงเหลือไว้เฉพาะค่าคะแนนเท่านั้น ตรงนี้จะเป็นศูนย์ถ้าใครไม่ใช่ศูนย์ก็เปลี่ยนเป็นศูนย์เสีย การตอบกลับ ให้คลิกที่ รวบรวมที่อยู่ที่อีเมล แล้วก็ส่งสำเนาคำตอบให้ผู้ตอบ ทุกครั้ง <coughs> นี่อันนี้ทบทวนของ step ที่หนึ่ง ก็จะออกมาประมาณนี้ละ แล้วก็กลับไปที่คำถาม ก็จะปรากฏอีเมลมาให้อัตโนมัติเห็นไหมอีเมลนี่คืออีเมลของผู้สอนเราก็จะต้องอธิบายให้ผู้เรียนเข้าใจว่า คืออะไร เราก็ไปเปิดต้นฉบับเรา ที่เราทำไปละ อ่า แล้วก็ copy ต้นฉบับทั้งหมดเลย copy ตรงคำอธิบายแล้ว Ctrl V นะ นะครับอ่าแล้วก็ในนี้ เราก็จะบอกว่าอะไรชื่อวิชาอะไรรหัสวิชาอะไรชื่อผู้แต่งอะไรสำนักพิมพ์อะไรแล้วก็สำหรับอีเมลให้ใช้อีเมลของครูผู้สอนเท่านั้นและรหัสผ่านอันนี้จะไม่อธิบายมากนะเพราะจะอยู่ใน ใน step ที่หนึ่ง ต่อมาก็ต้องเป็นตรงนี้ รหัสผ่าน ทดสอบ นะ ให้เลือกเป็นแบบคำตอบสั้นๆจำเป็นไหมจำเป็น คลิกตรงนี้เป็นคำอธิบายนี่ทบทวนนะอาจจะไปเร็วหน่อย คำอธิบายก็ไปเอาต้นฉบับมา บรรทัดที่สอง Copy คัดลอกนะ แล้วก็ Ctrl V นะคลิกเมาส์ข้างขวาก็ได้วางอ่าเสร็จแล้วก็ไปคลิกที่สามจุดนี้ทีแล้วก็การตรวจสอบการตอบกลับอันนี้คือเราจะกำหนดรหัสผ่าน ให้เป็นแบบตัวเลขนะเท่ากับ อ่าเท่ากับเลขอะไรเราก็ไปเปิดรหัสผ่านเข้ามาไฟล์ฟอร์มรหัสผ่านของเรามา แบบทดสอบก่อนเรียนเนาะต้องดูให้ดีนะก่อนเรียน นะครับ ปึ๊บ Copy นะหรือคัดลอก แล้วก็ Ctrl V วางไว้อ่า แล้วเราก็พิมพ์ตรงนี้ว่าอะไร รหัสผ่านไม่ถูก ถูกต้อง นี้ใช้ก็กรณีที่ว่าผู้เรียนนั้นกรอกรหัสผิด จะขึ้นคำว่ารหัสผ่านไม่ถูกต้องนะเขาจะสอบถามครูอันนี้คือส่วนที่หนึ่ง นะ ส่วนแรกนะของส่วนที่หนึ่งส่วนหน้านะส่วนที่หนึ่งของส่วนหน้าก็จะได้แค่นี้ประมาณนี้ ต่อไปจะเป็นส่วนที่สองของส่วนหน้าเพิ่มส่วน นะก็เพียงเป็นอะไร ข้อมูล ผู้เรียน อืม ก็คลิกตรงนี้เพิ่มคำถาม ข้อมูลผู้เรียนอันแรกก็คือชื่อ นามสกุล นะ ให้เป็นแบบคำตอบสั้นๆนะ เอ ไอ ของ Google Form บางทีก็จะเปลี่ยนให้เลยอัตโนมัติให้คลิกว่าจำเป็นไหมให้เพิ่มคำอธิบายรายวิชาให้คำอธิบาย นะว่าจะต้องกรอกยังไง ต้นฉบับ ให้ใส่คำนำหน้า Copy นะไปวาง ปึ๊บ เพิ่มอีก ระดับปวชห้องอะไร นะก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นคำตอบสั้นๆ จำเป็น คำอธิบายมีไหมมีคำอธิบายว่าไง คำอธิบายบอกว่ายกตัวอย่างเช่นให้กรอกแบบนี้นะ สองทับสาม สองทับห้า เป็น คอนโทรล วี ไป เอาอีกสักอันหนึ่ง จะต้องมีอะไรที่สำคัญที่ของการสอบคือเลขที่ นะอ่า เอ ไอ ก็จะเปลี่ยนคำตอบสั้นๆ นะครับจำเป็นก็เสร็จแล้วส่วนที่สอง ของส่วนหน้า นะ ต่อไปก็คลิกคำว่าเพิ่มส่วนจะเป็นส่วนที่สาม อ่าอันนี้จะเป็นส่วนของแบบทดสอบ นะครับ แบบทดสอบ ก่อนเรียน หน่วยที่หนึ่งอ่า คำอธิบาย <coughs> ก็มีข้อสอบมีทั้งหมดกี่ข้อเป็นแบบช้อยแบบเลือกคำตอบถูกต้องต้องเพียงคำตอบเดียว อ่านะครับ อ่าต่อไป เราก็มาคลิกที่เพิ่มส่วน เราจะทำตัวอย่างเอ้ยข้อหนึ่งไว้ก่อนข้อหนึ่งสมมุติไว้ก่อน เนาะ สองบวกสองเป็นเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแก้ นะครับ ค่อยมาแก้ อันนี้ทำเป็นต้นต้นแบบเอาไว้ สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ากขคงจครบหกตัวเลือก เฉลยคำตอบ <coughs> ให้คลิกที่เฉลยคำตอบ เฉลยข้อที่ถูกต้องคือข้อสี่อ่าต้องเฉลยนะจะขึ้นเครื่องหมายถูกตรงนี้ แล้วมาเพิ่มคะแนนตรงนี้หนึ่งคะแนน แล้วคลิกเสร็จสิ้น นะ เลือกคำตอบที่ถูกต้องหนึ่งคะแนนแล้วคลิกเสร็จสิ้น แล้วตรงนี้คลิกคำว่าจำเป็นอ่าเสร็จ เรียบร้อย ตรงนี้จะต้องเป็นหนึ่งคะแนน อันนี้เสร็จแล้วนะ ส่วนหน้าของ หน่วยที่หนึ่งแบบทดสอบก่อนเรียนเสร็จแล้วเราก็ไปที่ส่ง คลิกเชื่อมโยง คลิกที่ตัด ยู อาร์ แอล ให้สั้นลง คลิกขวา คัดลอก อืม แล้วปิดฟอร์มนี้ไปเลย แล้วเราก็เอาที่เราคัดลอกนั้นมาใส่ไว้ตรงนี้ ปึ๊บ คอนโทรล วี ไป แล้วก็เซฟไป ตัวนี้เราจะเอาไปใช้สร้าง คิว อาร์ Code เนาะ อ่าเสร็จละ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ การทำสำเนา ถ้าเราคลิกเมาส์ข้างขวาแล้วทำสำเนาแบบนี้ไม่ได้ เพราะถ้าทำสำเนาแบบนี้ คนที่มีสำเนาสามารถแก้ไข พอแก้ไขได้ต้นฉบับก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย นั้นเราก็จะไม่ใช้ตัวนี้นะ แต่เราจะใช้วิธีนี้อ้าวดับเบิลคลิกไป พอเราดับเบิลคลิกเสร็จแล้วเห็นไหมจำได้ไหมที่เราทำเมื่อเสร็จแล้วเมื่อสักครู่นี้ ให้เราสังเกตที่ตัวนี้ ตรง ยู อาร์ แอล จะลงท้ายด้วย edit ให้คลิกลบคำว่า edit ออก เปลี่ยนเป็น copy copy เสร็จแล้วยังไม่ต้องทำอะไรนะ ไม่ต้องกด enter ไม่ต้องอะไรฮะ ให้ทำแถบสีคลุม กดแป้น control C เพื่อคัดลอก เสร็จแล้วปิดไปเลย เพราะถ้าไม่ปิดเผลอไปกด enter เดี๋ยวนี้จะเปลี่ยนนะให้ปิดไปเลย พอปิดเสร็จเรียบร้อยให้เปิดแท็บใหม่ แล้วก็ control V เห็นไหมกดมาแล้วนะ copy ตัวนี้ กด enter เขาบอกให้คัดลอกเอกสารนะแล้วก็คัดลอกคลิกที่ทำสำเนาพอทำสำเนาเสร็จปุ๊บ มันก็จะกลับมาหน้านี้เป็นสำเนาของหน่วยที่หนึ่งเห็นไหมให้เราปิดก่อน ไปดูซิว่าทำสำเนาเสร็จแล้ว อ้าว อยู่ตรงไหน ไม่มี ต้องมาดูตรงนี้ แล้วก็ได้ของฉัน เห็นไหมสำเนาหน่วยที่หนึ่งจะอยู่ตรงนี้ ให้เราคลิกเมาส์ข้างขวา ย้ายไปที่ได้ของฉันที่โฟลเดอร์ชื่อเพศวิถีศึกษาก่อนเรียน แล้วก็เลื่อนมาคลิกเป็นว่าย้ายมาที่นี่เห็นไหมย้ายสำเนาเสร็จเรียบร้อย เราดับเบิลคลิกเข้าไปดู ก่อนเรียนก็จะมีทั้งหน่วยที่หนึ่งกับสำเนาของหน่วยที่หนึ่ง ให้เราดับเบิลคลิกที่สำเนาของหน่วยที่หนึ่งนี้ไป ให้เราแก้เป็นหน่วยที่สองนะชื่อหน่วยการเรียนก็จะเป็นอะไร สุขภาพทางเพศของวัยรุ่น สุขภาพทางเพศของวัยรุ่น อ่า ตรงนี้ล่ะ <coughs> ตรงนี้ก็ต้องลบออก สำเนาออกเป็นหน่วยที่เท่าไหร่ครับ สอง เป็นเรื่องของ สุขภาพทางเพศของ วัยรุ่นอ่า สังเกตนะเขาจะบันทึกตลอดเวลานะครับแล้วเราก็มาแก้ตัวนี้อีกทีนึง เป็นหน่วยที่ สอง อ่าเราจะบันทึกเสร็จเรียบร้อย นะครับเป็นนะตรวจสอบเพราะว่าอย่างอื่นตรงนี้ที่จำเป็นต้องแก้ตรงนี้อีกรหัสผ่าน รหัสผ่านแล้วก็ต้องไปเอาตัวนี้มา <coughs> รหัสผ่าน นะ ก่อนเรียนหน่วยที่สอง Copy นะครับ แล้วก็มาลบตัวเก่าออก Ctrl V อ่า เสร็จแล้วก็ เรียบร้อย พอตรวจทานเสร็จเรียบร้อยถูกต้อง แบบทดสอบก็ยังมีข้อเดียวเหมือนเดิมอยู่ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลง นะ ให้เราไปคลิกที่ส่ง คลิกที่เชื่อมโยง ตัด ยู อาร์ แอล ให้สั้นลง คลิกขวา Copy แล้วก็ปิดไป พอปิดเสร็จแล้วเราก็เอามาวางไว้ตรงนี้เพื่อเตรียมเอาไปทำ คิว อาร์ Code อ่า เซฟเสีย อ่าทำอีกสักอันหนึ่ง นะ ทบทวนนะ เราก็ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่หน่วยที่สองก็ได้นะ หน่วยที่สองเดี๋ยวเราจะไปทำ หน่วยที่สาม <coughs> พอหน่วยที่สองเสร็จ มาคลิกตรงไหน edit ให้เป็นอะไร copy copy ทำแถบสีคลุม กด Ctrl C ปิดไปเลย เปิดแท็บใหม่ กด Ctrl V กด Enter คลิกสำเนา อืม พอคลิกสำเนาเสร็จจะไม่ต้องทำอะไร ย้ายก่อน มาอยู่ที่ไดรฟ์ของฉันตรงนี้ นะ สำเนาอยู่ตรงนี้นะระวังจะงงนะครับสำเนานะต้องดูที่สำเนานะ เสร็จแล้วก็ย้ายไปที่ ไดรฟ์เพศศึกษาก่อนเรียน คลิกมีหน่วยหนึ่งหน่วยสองอยู่แล้วไหม ย้ายมาที่นี่ อ่าเสร็จแล้ว เราตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับล่าสุดนะนะ แต่แต่ สามารถเข้าไปได้ดูทั้งสองอย่างนะแต่เราเข้าไปโฟลเดอร์นี้ก่อนเรียน ก็จะมีคำว่าสำเนาตรงนี้เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเหมือนกับที่เราทำหน่วยที่หนึ่งเป็นหน่วยที่สอง ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรครับ เป็นหน่วยที่สาม ชื่อชื่ออะไร หน่วยที่สามเรื่องสื่อกับวัยรุ่น หน่วยที่สามเป็น สื่อกับวัยรุ่น แก้ตรงนี้เป็นหน่วยที่ สาม ลบคำว่าสำเนาออก เป็น สื่อ กับ วัยรุ่น อ่า เสร็จแล้วก็มาแก้ตรงนี้เป็นหน่วยที่ สาม อย่าลืมรหัสผ่านต้องเปลี่ยน นะ รหัสผ่าน รหัสผ่านก็ไปเอามา หน่วยที่สาม เห็นไหมเหตุผลที่เราทำไว้ล่วงหน้า จะช่วยเรานะเราไม่ต้องไปจำอะไรมาก ลบของเดิมออกให้หมดเช็คดูให้ด้วยนะอย่าให้มีตัวเลขเดิมอยู่ Ctrl V อ่าก็ บันทึกเสร็จเรียบร้อย เราไปอะไรส่ง คลิกเชื่อมโยง ตัด ยู อาร์ แอล ให้สั้นลง คลิกขวาคัดลอก ปิดไป ก็เอาไปวางไว้ที่ นี่ เซฟ ถ้าเราอยากจะตรวจสอบ ดูว่าถูกไหม เราดูนะ เราเช็คก่อนก็ได้เช็คเช็คตรง ยู อาร์ แอล เลยก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาไปทำ คิว อาร์ Code ตาม step ที่สองก็ใช้ได้ละเดี๋ยวเราไปเปิดแท็บใหม่ Ctrl V ปึ๊บไปมา <coughs> อ่าเห็นไหม มาละตกลง โอเค ฮะ เราก็ปิดไป เช็คอันที่สอง เปิดแท็บใหม่ Ctrl V Enter อ่ามาไหม สอง อืมนะ ต่อไป step ที่สาม Ctrl V Enter ตกลง นะ ก็แสดงว่าถูกต้อง นะเราก็ปิดไปอ่าทีนี้ <coughs> เราจะทำอย่างไร ให้ เมื่อเราทำครบทุกหน่วยละของก่อนเรียนทีนี้หลังเรียนเราจะทำอย่างไร เราจะย้ายไปอยู่ก็ทำเหมือนกัน แต่หน่วยที่หนึ่ง แต่เที่ยวนี้ปกติเราหน่วยที่หนึ่งเป็นหน่วยที่สองหน่วยสองเป็นหน่วยที่สามแต่ทีนี้ของใครของมันเลยหน่วยที่หนึ่งก็ก็ทำสำเนาไปหน่วยที่หนึ่งหลังเรียนหน่วยที่สองหลังเรียนเพราะเราจะได้ไม่ต้องไปแก้อะไรอีกอ่าวิธีทำ คลิกขวา เอ้ย double click เข้าไป <coughs> แก้ edit นะหน่วยที่หนึ่งนะ C O P Y Ctrl C ปิดไป เสร็จแล้วเปิดแท็บใหม่ Ctrl V Enter คลิกทำสำเนา ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นอะไร หลังเรียน ชื่อถูกแล้ว หน่วยถูกแล้ว เป็นหลังเรียน อ่า เป็นตรงนี้เป็นหลังเรียน อืม ตรงรหัสผ่านใช่ไหมรหัสผ่านแล้วก็ต้องมาดู รหัสผ่านมาดูหลังเรียน <coughs> หน่วยที่หนึ่งหลังเรียน Copy เสร็จแล้วก็ลบของเก่าออก Ctrl V รอกำลังบันทึก อ่าสรุปนะ พอเราทำ Copy เสร็จเรียบร้อยย้ายเรียบร้อยเสร็จแล้ว นะครับเราก็มาทำ เห็นไหม ทำเสร็จเรียบร้อยแก้ไข นะครับเดี๋ยวยังไม่ต้องส่งก็ได้เดี๋ยวลองไปเช็คดูว่าเมื่อกี้เราย้ายหรือยังก่อนตอนที่ทำ Copy นะ เพจวิถีศึกษาหลังเรียน ย้าย อ่าเราก็ไปดูสิ หลังเรียนมีไหม นี่หลังเรียน ดับเบิลคลิกเข้าไป ฮะหลังเรียนหลังเรียนถูกถูกต้อง เราก็คลิกที่ส่ง เชื่อมโยง ตัด ยู อาร์ แอล คัดลอก ปิด ไปวางไว้ที่หลังเรียน เซฟ อ่าเอาดูอีกทีนะครับ เพจวิถีศึกษาก่อนเรียน ไปเราจะหน่วยที่สองเอาไปนะ เรา double click นะทบทวนทบทวนนะครับหน่วยที่สอง double click ไป double click เสร็จแล้ว เราจะ Copy ก่อน อ่า เราจะไม่แก้ Copy ก่อน อ่า พอ Copy เสร็จแล้ว เราก็เปิดแท็บใหม่ Enter ก็ทำคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าย้ายไปอยู่ตำแหน่ง ของมันให้ถูกต้องแค่นั้นเองอ้าวพอ พอเปิดแท็บใหม่ปุ๊บปุ๊บ เราก็อะไร เปลี่ยน หลังเรียน เปลี่ยน หลังเรียน ชื่อไม่ต้องเพราะเราแก้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเพราะเราก๊อปมาจากหน่วยที่สอง นะหลังเรียน รหัสผ่าน รหัสผ่านก็ไปเอาหน่วยที่สองมาปึ๊บ อืม เราก็ไปวาง ลบของเก่าออก อ่า กำลังบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่ง ยู อาร์ แอล ตัด ยู อาร์ แอล สั้นลง คัดลอก ปิดไป เอามาไว้ตรงนี้ อ่าเห็นไหมเรียบร้อยอ่าดูทบทวนอีกอันนึงนะอีกหน่วยนึง เราไปก่อนเรียนใช่ไหม มาหน่วยที่สาม ดับเบิลคลิกเข้าไป พอดับเบิลคลิกเสร็จ อ่า แก้คำว่า edit เป็น copy อืม ทำแท็บคลุมกด คอนโทรล C เพื่อคัดลอกแล้วก็ปิดไป ปิดเสร็จเปิดแท็บใหม่ คอนโทรล V Enter ทำสำเนา ทำสำเนาเสร็จเรายังไม่ต้องแก้เนาะย้ายก่อนแล้วค่อยแก้ปิดไป ไปดูที่ไดรฟ์ของฉัน อ่ามีสำเนาเห็นไหม สำเนาหน่วยที่สอง คลิกขวาย้ายไปที่ เพศศึกษาหลังเรียน คลิกไปย้ายมาที่นี่ เราเข้าไปดู อันนี้เรายังไม่ได้ย้ายนะห้องเก่ายังไม่ได้ย้ายไปเสีย นะฮะเอาย้ายให้ครบ เพศศึกษา หลังเรียน อ่าโอเค ต่อไปพอเราย้ายเสร็จเรียบร้อยเข้าไปดูหลังเรียน นะไปเปิดสำเนาตัวนี้ที่เรายังไม่ได้แก้อะไรเลยยังไม่ได้ copy เลย อ่าแก้ใหม่ สำเนาหน่วยที่สาม โอเค พอเราย้ายเสร็จ หลังเรียน ลบนี้ออก หลังเรียน นี่เป็นหลังเรียน ไป Copy หลังเรียนรหัสผ่านหลังเรียนมา Copy เสร็จแล้วก็ มาที่รหัสผ่าน ลบของเดิมออก Ctrl V ไป รอบันทึกให้เสร็จเรียบร้อย คลิกที่ส่ง เชื่อมโยง ตัด ยู อาร์ แอล คลิกขวา Copy ปิดไป แล้วก็ไปที่ วาง อืม เซฟ เรียบร้อย สรุปแล้วก็คือนะ เราต้องสร้างโฟลเดอร์ของเรามาก่อน สร้างโฟลเดอร์ เสร็จแล้วสร้างโฟลเดอร์วิชาเสร็จแล้วมาสร้างโฟลเดอร์ก่อนเรียนหลังเรียน พอสร้างก่อนเรียนเสร็จพอเข้าสร้างโฟลเดอร์เสร็จเราดับเบิลคลิกเข้าไปโฟลเดอร์ก่อนเรียน พอดับเบิลคลิกเข้าไปโฟลเดอร์ก่อนเรียนเราก็ทำ หน่วยที่หนึ่งเสร็จ Copy ไปหน่วยที่สอง Copy ไปหน่วยที่สาม Copy ไปหน่วยที่สี่จนครบทุกหน่วย อ พอ Copy เสร็จเรียบร้อยเปลี่ยนอะไรเรียบร้อย เราก็ Copy อันนี้ นะไปไว้ ในหลังเรียนหน่วยที่หนึ่งไปหลังเรียนหน่วยที่สองก็ไปหน่วยสองหลังเรียนหน่วยสามก็ไปหน่วยที่สามหลังเรียน ก็เป็นอันเสร็จแล้ว Copy ยู อาร์ แอล ให้เรียบร้อย นี่ก็เสร็จ step ที่สี่ ส่วน step ที่ห้าเดี๋ยวจะเป็นการทำข้อสอบ นะครับอันนี้ข้อสี่เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะได้อะไรได้ตัวนี้ได้ ยู อาร์ แอล เพื่อไปทำ คิว อาร์ Code ก่อน พอเมื่อเสร็จนี้ครบทุกวิชาแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำ ข้อสอบข้างล่างแต่เดี๋ยวจะทำเป็นตัวอย่างไว้ในใน step ที่ ห้า ก่อนเผื่อใครอยากจะทำแบบทดสอบได้นะสำหรับ step ที่สี่ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ